ทำโอปันยากิไส้ปูอัดกับไส้มันส้มกินกันทำง่ายอร่อยไปลงมือทำกันเลยค่ะทำไส้ปูอัดก่อนนะ ปูอัด 250 กรัม แครอทสับ เนื้อแตงกวาสับ มายองเนส 8 ช้อนโต๊ะ ซอสพริกศรีราชา 5 ช้อนโต๊ะ คลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วไปเตรียมทำแป้งกัน แป้งสาลีอเนกประสงค์ 15 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย 3 ช้อนโต๊ะ ไข่ไก่เบอร์ 1 2 ฟอง ตีไข่ให้แตกเลยนะคะ ไข่แตกดีแล้วใส่นมจืดลงไป 250 ml แบ่งใส่เป็น 3 รอบ ใส่ไปเรื่อยๆ แล้วก็คนไปเรื่อยนะคะ คนให้เข้ากันจนเนื้อเดียวกัน เข้ากันดีแล้วใส่ผงฟูลงไป 1 ช้อนชา คนให้เข้ากัน ตามด้วยเนยเค็มละลาย 30 ml คนให้เข้ากันจนเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ เข้ากันดีแล้วหาอะไรมาคลุมไว้พักแป้ง 15 นาที ไปเตรียมตั้งเตากันค่ะ วันนี้จะเป็นกระทะสี่หลุมใบเดิมใช้เป็นไฟอ่อน กระทะร้อนจัดแล้วใส่เนื้อแป้งลงไปค่ะ วนเนื้อแป้งตามขอบกระทะแบบนี้นะคะ ให้เกาะเป็นขอบๆนะ แล้วก็ปิดฝาหม้อไว้ได้เลยค่ะ เช็คว่าเนื้อแป้งของเราใช้ได้หรือยังให้ใช้ช้อนแตะดูแบบนี้ ถ้าไม่มีเศษแป้งติดขึ้นมาใช้ได้แล้วใส่ไส้ลงไปได้เลยค่ะ แล้วก็แกะเนื้อแป้งอีกฝั่งหนึ่งนะคะ มาประกบไส้เลย แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ตักขึ้นได้เลยเพื่อนๆคนไหนสนใจกระทะสี่หลุมกดเข้าไปดูได้เลย ที่พื้นที่แสดงสินค้าหน้าโปรไฟล์ TikTok เบลถ้าใครฟังสูตรขนมไม่ทันกดเข้าไปดูสูตรได้ในคอมเมนต์นะคะ มีคำถามคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะ